ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศการเล่นสงกรานต์ที่จังหวัดมุกดาหาร มาชมพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ